ต้นใหญ่ใบสวย สีสันสะดุดตาทีเดียว Namrin Channel สวัสดีค่ะ วันนี้เอาไม้มงคลดีๆ แถมยังเป็นสมุนไพรอีกด้วยค่ะ มาฝากทุกท่าน ที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นพลับพลึงค่ะ เป็นพลับพลึงด่าง แล้วก็มีทั้งชนิดที่เป็นใบสีเขียวเข้มค่ะ ส่วนใบที่มีลักษณะที่ด่างต้นด่างนั้นก็จะมีแถบขาวเขียวสลับกันในใบเดียวกันค่ะคุณผู้ชม สวยงามทีเดียวเลยค่ะ เขาจะเป็นต้นไม้ที่เป็นพันไม้ล้มลุกค่ะ ขึ้นกันเป็นกอค่ะ แล้วก็มีหัวหรือว่าเงาอยู่ใต้ดิน หัวจะมีขนาดที่ใหญ่ พบได้ทั้งในจีน ฮ่องกง อินเดีย และก็ญี่ปุ่นค่ะ มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ในแต่ละท้องถิ่น อย่างบ้านเราบางที่ก็จะเรียกว่านชน มิลัว พลับพลึง หรือว่าวิรงรองค่ะ ในใบแล้วก็หัวของพลับพลึงนั้นยังมีสารที่ชื่อว่าไลโคลินอีกด้วยค่ะ ซึ่งถ้าหากเผลอรับประทานเข้าไปแล้ว ก็จะทำให้เกิดอาการอาเจียนหรือว่าท้องร่วงได้ค่ะ ดอกนั้นจะออกเป็นช่อสีขาว มีดอกย่อยขนาดเล็กอยู่ในช่อเดียวกันค่ะ สวยงามทีเดียว ชนิดที่เป็นดอกสีแดงก็มีเช่นกันค่ะ จัดเป็นพืชที่มีอายุที่ยืนยาวนับสิบปีเลยค่ะ มีความทนทานแข็งแรง ไม่ค่อยมีโรคแล้วก็แมลงมารบกวนค่ะ เป็นพืชที่ดูแลง่าย ไม่ต้องมีการบำรุงมากมายค่ะคุณผู้ชม พลับพลึงนั้นมีหลายสายพันธุ์ค่ะ บ้านเรานิยมปลูกทั้งพลับพลึงด่าง พลับพลึงแดง พลับพลึงเตือน พลับพลึงแมงมุม พลับพลึงใหญ่ แล้วก็พลับพลึงสีทองค่ะ ด้วยลักษณะของใบที่ใหญ่แล้วก็โดดเด่นค่ะ มีสีเขียวออกรอบต้น ลักษณะใบนั้นจะเรียวยาว ขอบใบนั้นจะเป็นคลื่น ปลายใบแหลม ใบหนาอวบน้ำ ดูโดดเด่นสะดุดตาทีเดียวเลยค่ะ การขยายพันธุ์นิยมขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อที่เกิดจากต้นแม่ หรือการเพาะเมล็ดก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีเช่นกันค่ะ พลับพลึงนั้นเชื่อกันว่าหากปลูกไว้ในบ้านแล้ว จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในบ้าน ขับไล่สิ่งชั่วร้ายหรือว่าสิ่งที่เป็นอัปมงคลออกไปจากบ้านของเราไม่ให้เข้ามาใกล้ค่ะ นิยมปลูกกันไว้ในส่วนของหน้าบ้าน นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังมีสรรพคุณที่สำคัญทางสมุนไพรอีกด้วยค่ะ ต้นพลับพลึงนั้นมีสรรพคุณที่ใช้เป็นสมุนไพรสำหรับภายนอก ในส่วนของใบพลับพลึงช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะได้ ด้วยการใช้ใบมาอังไฟ แล้วใช้พันรอบศีรษะไว้ อาการปวดศีรษะก็จะค่อยๆทุเลาลงค่ะ ใบพลับพลึงนั้นสามารถนำมาใช้รักษาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ค่ะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออักเสบได้ โดยการใช้ใบนั้นมาทำเป็นลูกประคบ หรือจะใช้ย่างไฟมาประคบตามตัวได้ค่ะ ใบนั้นยังใช้ทำเป็นสมุนไพร แก้ปวดเมื่อย แก้เคล็ดขัดยอก แก้วิงเวียนศีรษะ ช่วยบำรุงผิว โดยใช้ใบพลับพลึงผสมกับใบมะขาม ใบส้มป่อย ใบเป้า ใบหนาด ขมิ้นชัน ไพล กระบูน ผิวมะกรูด เกลือแกง นำมาตำผสมกันแล้วทำเป็นสมุนไพรลูกประคบค่ะ ช่วยแก้อาการปวดบวม ฟกช้ำดำเขียวได้ค่ะ อาการเคล็ดขัดยอก ข้อเท้าพลิก ข้อเท้าแพลงได้ ด้วยการใช้ใบพลับพลึงนำมานึ่งไฟให้ใบอ่อนตัวลง แล้วนำมาพันรอบบริเวณที่เจ็บค่ะ คนในสมัยก่อนจะนิยมนำมาทำเป็นยาย่างค่ะ ช่วยรักษาอาการเลือดตกในตกต้นไม้ โดยการใช้ใบพลับพลึง ใบชมชื่น ใบหนาด ใบเป้าใหญ่ ใบส้มป่อย นำมาหั่นแล้วก็ตำ แล้วนำไปทำเป็นยาย่างค่ะ ช่วยแก้อาการปวดกระดูก ด้วยการใช้ใบพลับพลึงตำผสมกับข่าและตะไคร้ นำไปหมกไฟแล้วนำมาพอกบริเวณที่ปวดกระดูกค่ะ ในส่วนของใบยังใช้ประคบเพื่อแก้ถอนพิษได้อีกด้วยค่ะ สำหรับคุณแม่ที่เพิ่งคลอดบุตรก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ โดยการใช้ใบประคบบริเวณหน้าท้อง จะช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็ว ทำให้น้ำคาวปลาแห้ง ช่วยขับของเสียต่างๆออกจากร่างกายได้ นอกจากนี้ก็ยังช่วยขจัดไขมันส่วนเกินได้อีกด้วยค่ะ ใบพลับพลึงนั้นมีสารที่อยู่ในกลุ่มอัลคาลอยด์ค่ะ ซึ่งมีชื่อว่าไลโครินค่ะ มีฤทธิ์ช่วยต่อต้านไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคโปลิโอ แล้วก็โรคหัดได้ค่ะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีประโยชน์อีกค่ะ โดยใช้ใบ แล้วก็ดอกนำมาประดับเพื่อความสวยงามแล้วก็ให้กลิ่นหอม ประโยชน์ในด้านของพิธีความเชื่อ ก็มีการใช้ใบพลับพลึงนำมาซอย แล้วใส่ลงไปในขันน้ำมนต์ นำมาใช้ประพรมตัวเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายสิ่งอัปมงคลออกจากเราค่ะ ด้วยลักษณะของกาบใบซึ่งมีสีเขียว พลับพลึงนั้นยังมีคุณสมบัติคล้ายใบตองค่ะ สามารถนำมาใช้ทำงานฝีมือหรือว่างานประดิษฐ์ดอกไม้ได้ เช่นทำกระทง ทำงานแกะสลักเป็นต้น ดอกของพลับพลึงสามารถนำไปวัดหรือว่าบูชาพระได้ค่ะ และนี่ก็เป็นพลับพลึง เป็นทั้งสมุนไพรไม้มงคล แล้วก็ไม้ประดับที่มีประโยชน์มากมายทีเดียวเลยค่ะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเอาอะไรมาฝากทุกท่าน ก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ